สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันจันทร์ที่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อีกสิบกว่ามื้อก็สิปีใหม่แล้วพี่น้อง ขอให้พี่น้องชาวงัวเฮามีแต่ความ ความสุขความเจริญปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม งัวควายมื้อนี้เอ้ยงัวมื้อนี้เขาหลายพี่น้องงัวแดง ส่วนมากเป็นงัวแดงเห็นบ่ สีแดง งัวเลี้ยงครับผมต้นนี้ตัวแดงๆนะ หลายครับ เออไป ราคาตอนนี้ผมเพิ่งมาถึงกับผมว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง ฮะ คุณพ่อราคาดีบ่ช่วงนี้ดีบ่
แม่น่ะเนาะตอนนั้น
ราคาดีขึ้นบ่พ่อพ่อใหญ่ โอ้ย ถามบ่ฟังบ่บ่ฟังเลยเนาะดีบ่ราคาดีบ่พ่อพ่อ ดีบ่ดีบ่ราคาดีบ่ตรงนี้
ราคา
เออเอา พอพอได้เนาะ
ตอนไปหนาครับ
อืมอย่าวางสิแม่ให้กำลังใจกันได้แม่
ว่า
ดีดีอยู่ดีหน่อยนึง
ดีครับดี
เออต้องวางสิ
ดีผู้ซื้อได้ครับ
<laughs> เออเนาะอ่าครับผม
ดีครับดีดีดี
ดีดีอยู่เนาะต้องบอกว่าดีเนี่ย มันเป็นการให้กำลังใจกันนะ ครับผมขอหมายว่าอ่อนนี่โอ้ยเมื่อยเลย คนเลี้ยงกับ
มันมันมันอ่อนคนซื้อคนมาม่านะแต่ว่าราคานี่
คนเลี้ยง อ๋อราคาพอได้อยู่พอดีพอดีอยู่ เอา
คืออีนี่คนพันแล้ว
ฟังเนาะ ครับผมครับผม
แล้วเวียก ยังหอมยังหยัง
ฮะ หอมบ่ เท่าใดเท่าใดเท่าใด พ่อเท่าใดสี่
โอ้ยสี่หมื่นสี่พัน
สิบสี่บ่
หมื่นสี่สี่ฮะ
ฮะ หมื่นสี่
ขนาด
หมื่นสี่
บอกกับแม่ลูกครับแม่ลูกเลยพันล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้หมื่นสี่ โอ้ยพี่น้อง
สี่หมื่นสี่ครับสี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่สี่สิบสี่พี่น้อง ติดโบส นี่แหละครับงวดไปนี่ ตัวดีสี่สิบแปด
ครับสี่แปดลูกแม่ครับลูกแม่กันสวย
สี่สิบแปด สี่สิบแปดงามบองามบอพี่น้องงามบอ
งามเคียงได้ผลลูกแม่ยังสวยครับผล
เริ่มปล่อยของแล้วเริ่มปล่อยของแล้วครับเริ่มปล่อยของแล้ว
ปล่อยแล้ว
เอางวดจะย่างซุ่มหน่อยหัวอยู่
ครับ
นี่เริ่มปล่อยของแล้วพี่น้องครับ เอา นี่โชคดีมาก ทีมงานบุหูจะรับไปนอน
เออ
<laughs> บอกพกหูในตาใส่เบอร์ใส่เบอร์มา
นี่
ใส่เบอร์มา
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์สอง
ครับ
สี่ศูนย์เก้า
บอกซาซา
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์สอง
ครับ
สี่ศูนย์เก้า
ครับทีมงานบูจะรัดไปนอนพัวมาในตา
เออ
พัวมาจะหน่วยตา
เออโทรมา
ได้ยักโตแล้วไปเนี่ย ไปซื้อง่ายนะอยู่ในตลาดไปตัวผู้ เอาบ่
ลูกแม่ครับบดเคียงได้เออ
เออ โอ้ยายนี่บังคลามไม่เลย <laughs> จะไหนล่ะยาย เมื่อไรว่าบังคลามเนี่ยเมื่อนั้นแหนมข่อยข่อยซื้อจักเขาไปไว้ใส่ไหม
โอ้ย เอาแห้ง
คุณไปนั่งอยู่ไอ้มองมองมองไอ้ไพ่บ้านเชียงใหม่มัน
หนวดแนมเสียไป
แหนมเสียแหมซื้อร้อยหนึ่งแหม
ให้ไปได้แล้วถอยกับมาทา
ห้าร้อยกว่าบาท
บอกกันนี้มาทาว่าง มันเหมือนเวลาเรา
บ่บ่ไปเลยบ่ดังสิบ่ไปเลยหัวน่ะไปเลยอันตรายแห่งเลยเอาพี่น้องครับ
เออถอยไว้ ผมมีหลักลืมหลัก
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเด้องัวควายเด้อพี่น้องล้นตลาดเลยมื้อนี้ครับผม
กลัวอยู่กลัว
เดี๋ยว ไปหางัวหาไปหาหางัวงามก่อน
พอซื้อซื้อได้เขาแบ่งบ่ดอกเขาน่ะ
งัวงัวนี่ ต้องมาหาทีมงานเราคนดีกว่า ทีมงานเอาใส่เราใส่เรางัว แม่ใหญ่ขายเราบ่ มา หาคนมาซื้อก่อนเนาะเดี๋ยวเนาะ